สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สาวเนยนะคะ สิพามาส่องความน่ารักของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่เห็นคลิปคลิปนี้แล้วกะอึ้งไปหนึ่งช็อตอยู่นะ แต่ว่ามันมีคนก็เอาไปแบบว่า โอ๊ย ทำไมต้องมาให้ตรงนี้ ทำไมต้องอะไรแบบนี้ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ เราจะมาพูดถึงความน่ารักนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้อง เชื่อว่า FC หลายๆคนเห็นแล้วสำหรับโมเมนต์นี้ของน้องฮักแพง ที่น่าจะเป็นในเมื่อคืนที่ผ่านมาไหมทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่จะเอาให้ดูนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอไปอัปเดตน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์สักนิดหน่อยก่อน สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ ในช่วงนี้นะคะกะความปังความจึ้งกะคือเก่านะคะ บ่วายเว้นเลยนะคะ หรือว่าติดตามไลฟ์สดเอียงมดคันไฟลำซิ่งเอียงตอนนั้นก็ถือว่า โอ้ คนดูหลายพันคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามของน้องค่ะ น่าจะเมื่อคืนนี่แหละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ เพราะว่าเห็นน้องออกมาโพสต์นะคะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างน้องออกมาขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้บริหารทุกคน ขอรวบรวมเลยแล้วกันว่าจะเป็นบอสโจ สอนุชนะคะ พ่อนนท์ แม่บี พ่อหน่อย อะไรก็แล้วแต่นะคะ ครูปอ ครูเอนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็น้องก็บอกว่าเนี่ย ขอบคุณกำลังใจที่ให้หนูลูกสาวคนนี้เสมอมา ขอบคุณพี่ชายที่แสนดี พี่นุกเกอร์นะคะ หรือว่าทุกคนนะคะ เมื่อคืนน้องก็ได้มาลัยเช่นเดียวกันนะคะทุกคน เมื่อคืนน้องก็ได้มาลัยนะคะ ได้มาลัยแทบทุกคืนที่ไปทำการแสดงนะคะทุกคน แทบทุกคืนเลยจริงๆค่ะ นี่คืออีกความแบบว่ากำลังใจหนึ่งของน้อง FC จากพ่อๆแม่ๆบ้านฮักนะคะ เมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะพี่น้อง แล้วมาที่นี่คลิปนี้ที่สาวเนยสิมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ มันเป็นคลิปที่ว่าน้องนี่เดินแจกมาลัยให้กับพี่ๆในวง แล้วมาที่นี่ขอถามคำถามพ่อๆแม่ๆก่อน สาวเนยพยายามซูมอ่านแล้วว่ามาลัยนี่มาจากไส มาจากบ้านฮักบ่คะ หรือว่ามาจากแม่ FC ท่านใด หรือว่าพ่อ FC ท่านใดนะคะ ผู้ใดรู้จักกะคอมเมนต์ได้นะคะพี่น้อง ซึ่งนะคะมันเป็นคลิปประมาณ 2 นาทีนะคะ เป็น CR จากฮักแพงลำเพลินโชว์ Official นะคะ เดี๋ยวสิขอเอามาลงจักหน่อยนะคะพี่น้อง ให้พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งนะคะ หรือว่า FC จากฟากฝั่งทางอื่นเนี่ยมาเห็นความน่ารักของน้องฮักแพงนี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งประมาณ 2 นาทีค่ะ
บ่ศรัทธามันจดจำคณะลำในคืนนี้ สาวน้อยลำเพลินช่วยจำไว้ เป็นแรงใจนำเจ้าแน่ ยามไปหามาแว มาถึงเทื่อหน้าต่างลือว่าแก กัน ขอขอบคุณทุกท่านการต้อนรับกันที่ละอาย พวกคุณตาคุณยาย คุณยายบ่าวสาวก็สวยโก หมอลำชอบหมอลำเล่นไว้ม่วนดอกไม้บุญสมงานบุญพระแจงขึ้นคราวนี้จังนั้นดี และสาธุเด้อขอกุศลน้อเทือนี้จงมีบากพระลาผล ได้กุศลสมมาปรารถนาเอาไว้ เป็นปัจจัยเข้านาเป็นมาค้า น้อเที่ยว ทอง ให้เห็นปองก้าวหน้าลุงป้าว่าญา เอาละน้องแสงตะเวนพวงส่องป่าเวลาหัวมาลง หมอลำโป่งพอลาผู้คนมาตั้งหัวคำลาเจ้าก่อนลาไม่เพียงนี้ ลาเจ้าก่อนลาไม่เพียงนี้ ขอลาที่ ใจลา ก่อน
บ๊ายบาย
บายบาย พวกพี่น้องหนีเมื่อนอน ใจอาวรณ์นำพี่น้อง เพราะอยากมอง ว่าคิดนั้น โอ้ยได้น้อง โอ้ยนา โอ้ยน้อย
กับประมาณนี้ค่ะพี่น้องต้องบอกว่าเนี่ย คือหลังจากสาวเนยนั่งดูเนี่ยทุกคนมันก็ คือมันเห็นแล้วมันตื้นตันใจอะทุกคนมันแบบว่ามันก็เป็นความแบบว่าความแบ่งปันของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ทุกคนเก็ตบอกความรู้จักแบ่งปันพี่ๆในที่ร่วมงานเอียงกันแล้วแต่ใดๆก็ตามแต่นะคะพี่น้องหลายๆคนก็ได้เบิ่งแล้วเอาไปคลิปที่สาวเนยเอาให้เบิ่งว่าหันนะคะก็มีการเล่นกล้องไปนิดนึงก็รอให้ทุกคนดูจบนะคะพี่น้องหลังจากที่เบิ้งเนี่ยพี่น้องมาไล่เนี่ยน่าจะพวงละเป็นพันเลยไหม ใบลอยบ่พี่น้องแล้วตอบด้วยว่าใครเป็นคนเอาให้หรือว่าฮักแพงเป็นคนให้เองนะคะแต่น้องก็มีการแจกพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่กำลังยืน ล่ำอยู่ณตอนนี้นะคะพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่ง ความแบบว่าความน่ารักของน้องฮักแพงกันแล้วกันค่ะที่มาให้พี่ๆทุกคนได้เบิ่งค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับ FC บ้านฮักของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เป็นบ้านฮักที่อบอุ่นตลอดชาวเนยบอกย้ำเลยกับขอบอกคำเดิมนะคะเพราะว่า จากการที่ติดตามหรือว่าแบบ ได้รู้จักมานิดนึงก็แล้วกันสำหรับ FC ของน้องหรือว่าตัวน้องเอง เป็นคนรู้จักแบ่งปันนะน้องบ่ว่าจะเป็นเอาน้ำเอาของยังว่ามาให้พี่ๆในวงกันสิค่ะพี่น้องเราได้รับมาเยอะกว่าทุกคนเราก็ต้องแบ่งปันทุกคนนี่มันเป็นความคิดที่ดีมากๆบ่ว่าสิแจกอยู่ไซส์เอียงก็ตามแต่นะคะแล้วการที่ให้บนเวทีมันไม่ผิดเลยนะคะการที่ให้มาลัยเสียหายอยู่ใส่กันให้บนเวทีมาค่ะพี่น้องมันไม่ใช่การแจกเงินรายวันนะทุกคนมันเป็นการให้มาลัยทุกคนเก็ตไหมมันไม่ใช่เจ้าของวงที่จะมาให้เงินเดือน เงินอิหยังประมาณนี้ เงินวีค แต่มันคือมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักก็แล้วกันนะคะ ที่มีให้กับทุกๆคนนะคะ อยู่ในวง บ่เลือกที่ฮักมักที่ชัง บ่เลือกเนี่ย แบบให้ทุกคนเลยจริงๆ อย่างที่สาวเนยดูที่ตาเนื้อสาวเนยนะ หรืออาจจะหน้าเวทียังไงไม่ทราบแหละ แต่ว่าตาเนื้อสาวเนยเห็นคือแบบให้แทบทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็พวงละเป็นพันนะคะพี่น้อง หรืออาจจะตาฝาดบ่ แต่ว่าเห็นละพันหนึ่งก็คักละ แล้วบัดทีนี้สิ่งที่สาวเนยได้เห็นนะคะ ในจุดๆนี้ก็คือมันทำให้เห็นว่าการที่ได้มาลัยเนี่ยมันไม่ผิดเลย แล้วบางคนอ่ะ หนึ่งคืนอ่ะ อันนี้คือบางคนนะ หนึ่งคืนมาลัยแม้แต่พวงเดียวยังไม่ได้เลย แล้วมาลัยนี้เป็นกำลังใจอีกสำคัญมากๆของหมอลำนะคะทุกคน มาลัยนี่เป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญมากๆของหมอลำ ว่าจะเป็นปิดวงเปิดวงวันสำคัญอิหยังกะแล้วแต่ มาลัยนี่เป็นแบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ บางคนเขาไม่มีพ่อฮักแม่ฮัก บางคนเขาไม่มีฐาน FC เขาได้มาลัยจั่งซี้มาเขาก็ดีใจนะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับฮักแพงกันแล้วกันนะคะ ความแบบว่ารู้จักแบ่งปันพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆในวงนะคะ ในการให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ขอชื่นชมนะคะ เชื่อว่าฮักแพงที่มีทุกมื้อนี้นะคะ น้องแล่นมาผู้เดียว เดินมาผู้เดียวนะคะ น้องไม่มีทางมาถึงจุดนี้แน่นอน น้องอาจจะตกม้าตายไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าน้องเจอดราม่า เจออิหยังก็ตามแต่ คนที่คอยพยุงน้องอยู่ข้างหลังเป็นแบบปีกน่ะ พยุงปีกของน้องนี่ก็คือพ่อๆแม่ๆ FC นั่นเองนะคะ พี่น้อง นี่ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจสำคัญของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเรื่องราวมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่ะเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องใจฟูเหมือนสาวเนยเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ความดีของน้องเนี่ยนำพาน้องไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้านั่นเองค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเรื่องราวมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ค่ะ ของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ